สวัสดี เอฟ ซี นะครับ วันนี้ก็จะมาสาธิตการขันน็อตนั่นแหละอันนี้เป็นน็อต ของตระกูลเวฟดีมครับ ข้างล่างก็จะมีน็อตอยู่สองเบอร์นะครับ เบอร์สิบสี่แล้วก็เบอร์สิบเจ็ดอ่ะ ฝั่งนี้ จะเป็นฝั่งของ น็อตโซ่ราวลิ้นนะครับ ชุดน็อตโซ่ราวลิ้นจะอยู่ฝั่งคันเกียร์เลยเห็นไหม น็อตที่อยู่ใกล้ๆฝั่งคันเกียร์ข้างใต้อ่ะก็จะเป็นน็อตของชุดโซ่ราวลิ้นนะครับ เวลาเพื่อนๆขันเนี่ยก็แนะนำให้ใช้ลูกบล็อกนะครับในการขันนะครับ เดี๋ยวขอเปิดกล้องหน้าดูอีกรอบหนึ่ง เห็นไหมก็จะอยู่ที่ผมชี้นี่นะครับฝั่งคันเกียร์นะครับ อันนี้จะเป็นน็อตถ่ายกระบอกเป็นน็อตกระบอกชุดโซ่ราวลิ้นครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นน็อตของถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ อย่าสับสนนะครับเวลาถ่าย วิธีใช้งานนะครับก็คือวิธีจะถอดอะ แนะนำให้ใช้ลูกบล็อกนะครับในการถอด มันจะง่ายด้วยหาซื้อมาไว้เลยลูกบล็อกอะบุ๊ก ลูกบล็อกชุดอะซื้อมาติดบ้านไว้เลยนะครับเวลาจะถ่ายน้ำมันเครื่องอะ แล้วก็ดูดีๆครับอย่าไปถ่ายผิด โดนฝั่งโซ่ราวลิ้นนะครับ ก็แนะนำให้ใช้ลูกบล็อกแล้วก็ชุดด้ามขันของมันอะจะมีแถมมาให้หาซื้อมาเป็นชุดนะหรือว่าใครจะซื้อแยกก็แล้วแต่ ก็อันนี้ก็คือใส่ด้ามขันไปแล้วก็จะได้รูปทรงประมาณนี้ แล้วก็สวมเข้าไปแล้วก็ขันนะครับขันเข้าเหมือนเราเปิดขวดน้ำนะครับ คืออารมณ์เหมือนเรา เอาขวดน้ำคว่ำลงครับแล้วก็เราก็เปิดตามนั้นน่ะถ้าใครไม่เข้าใจก็คือเอาขวดน้ำเปล่าๆมานะแล้วก็คว่ำลงก็ขันน่ะ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับว่าอันนี้จะเป็นกล้องหลังนะครับคือจะเข้าใจง่ายหน่อย ผมจะชูขึ้นสูงๆนะอารมณ์เหมือนตอนนี้ผมนอนอยู่ใต้ท้องรถใช่ไหมอันนี้สมมติว่าผมนอนอยู่ใต้ท้องรถชูขึ้นสูงๆเลยมันจะขันออกทางไหนเอ่ย อ่าจะเป็นแบบนี้นะถ้าขันออกอ่าหมุนไปทางทวนเข็มนาฬิกาก็จะไปทางนี้ถ้าขันเข้าอ่ะ ขันเข้าไปทางนี้นะตามเข็มนะครับ และในกรณีที่เราเอาไปขันข้างล่างแล้วก็เราอยู่ข้างบนมองสูงๆลงมามุมมองมันก็จะต่างกันก็คือสลับที่กันกลายเป็น กลายเป็นขันออกตามเข็มนาฬิกานะครับเห็นไหมเพราะว่าเราอยู่มุมมองข้างบนเห็นไหมเวลาขันเข้าก็ทวนเข็มก็นี่แหละเอาง่ายๆเลยไปจับขวดน้ำมาหนึ่งขวดคว่ำลงครับแล้วก็ เปิดปิดตามขวดน้ำอ่ะง่ายๆเลยนะครับไม่มีเกลียวอะไรพิเศษนะครับประมาณนั้นเลย ส่วนใครมีประแจแบบนี้ครับก็ถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะครับแต่มันจะมีโอกาสที่มันจะหัวรูดสูงนะครับเพราะฉะนั้นผมแนะนำให้เป็นลูกบล็อกดีกว่านะครับ